มีความสุขคักเนาะได้เล่นบวกดมนี่เนาะ ยิ้มเฉยๆเธอคำแพงก็ยิ้มเฉยเถอะวะ เพิ่นนะเฮ้ยเย็นดีหลายเนาะ โอ้หลับตามึงมึงแท้ หลับตามึงมุมแท้ เพิ่นน่ะ เลื่อนแล้วมียิ้มมียิ้ม ยิ้มเฉยๆ อะยิ้มไหมยิ้มไหม อะคำแพงหน่อยยิ้มไหมดูล่ะ ยิ้มปัดเธอขยโยโชว์ฟันสวยแท้อะโชว์ฟันสวยไหมอะ อะยิ้มไหมยิ้มไหม หันมาดูล่ะอะยิ้มอะยกหน้าขึ้นบ่เห็นบ่เห็นฟันสวยน่ะนะ เออเธอก็ยิ้มเป็นแต่ว่าอะยิ้มไหมยกหน้าขึ้นแม่บ่เห็นแม่ อุ้ย เพื่อนน่ะ อะยิ้มฟันสวยๆไหมดูล่ะ พุ่นโอ้ยได้เรียนขี้ตมอ่ะ อือ อือ พุ่นน่ะอุ้ยสำบายหลายอุ้ยได้สปาผิวอุ้ยดีใจ อะยิ้มบ่เนี่ยอะยิ้มค่ะ อุ้ยสิขี้ตมเสียคนน่ะ ม่วนหลายติเล่นยุบตัวเดียวกับม่วนหลายติ หืม พุ่น เอ้ยได้เล่นตมแล้วก็ไป เล่นป้าหญ้าเอาเอาเอาอันนี้ก็ย่านน้องได้เลื่อนบ่เนี่ย เอาตามลงนี่บ่เนี่ยเนาะ ปึ๊บ พุ่นน่ะเอาปิ้นบ่เนี่ย ปิ้นขี้ตมบ่เนี่ย ทิกเทียงโยบ่เนี่ย พุ่นโอ้ยได้เล่นนะ ได้เล่นได้เฟียกันม่วนบ่เนี่ยเอา มื้อนี้อากาศร้อนจ้าเพิ่นก็เลยได้เล่นบวกตมเพิ่นพอใจเนี่ย อุ้ม พุ่นน่ะ เอ้ยได้หะได้เฟียกันแต่มันมีความสุขคักเนาะ อืมเอา เอา เออ เป็นของคู่กันจ้านี่ ห่อนแน่มีบวกน้ำให้เล่นยังสิมีความสุขคักแล้วนี่ บวกกับเมียนหินมีเหลียกเจาะจังสี่เพิ่นก็ได้มาเล่นน้ำเล่นตม เล่นขี้ตมก็ดีแบบนี้เราจะป้องกัน หินป้องกันเหลียกเจาะเพราะว่าสิได้มีตมโอบแล้วก็คลายห้อนให้กับควายได้จ้า เป็นของมักของคู่กัน อิ่มและบ่หญ้านั่นน่ะ หืม คือได้ลงเล่นตมแล้วไปกินอีกเด้อพุ่นหญ้ายังเอเล่อยู่พุ่น แต่ละโตก็กินหญ้าแบบแซ่บเลยจ้านี่ นางนี่อยู่ใกล้บวกน้ำก็มูเราก็เลยได้คิดบวกจ้า พุ่นน่ะ หืม เล่นให้มันมีความสุขให้มันเย็นๆให้มันผ่อนคลายแล้วก็ไปกินหญ้าอีกเด้อ ท้องไงคักแล้วหมานแก่แล้วจ้านี่ พุ่นน่ะมึง ท้องจนเพหมดแล้วพุ่น เบิ่งเบิ่งความขี้ดื้อของเธอดูพุ่น เอาพุ่นน่ะ โอ้ยเอา เอาเกียร์เข้าไป โอ้อันนั้นก็หาวนอนมาเนี่ย โอ้ย โพดโพบกโมบักแตงบ่บาดเนี่ย ชมคลิป คนเลี้ยงควายเพื่อผ่อนคลายเด้อจ้า หาสาระก็บ่ได้ดอกแต่ว่าก็อยากลงเพื่อผ่อนคลายเพื่อมีความสุขน้ำกันเนาะจ้าเพลิดเพลินไปน้ำกันกับการเลี้ยงควายจ้า จากมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าขอให้มีความสุข กันสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้อุ้ยก็ต้องลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า